เรามาดูสรุปสมาสกัน สมาสที่เกี่ยวข้องกับสังขยามาดูดีๆปกติสังขยาตั้งแต่1ถึง98นำหน้านำนาม เป็นได้2สมาส ปกติสังขยาคือ1ถึง98นำหน้านำนามเป็นได้2สมาสดูจากอะไรได้บ้าง ถ้าปกติสังขยานำหน้านำนามไม่มีอัญญบทคือไม่มีวงเล็บอยู่ด้านหลัง นั่นคือเป็นทิคุสมาสเห็นไหมเช่นวรรณะ5ทั้งหลายเวลาตั้งวิเคราะห์ก็นึกถึงทิคุสมาสเท่านั้นก็คือปัญจวรรณาเป็นปัญจวรรณา วรรณะทั้งหลาย5ชื่อว่าวรรณะ5ทั้งหลาย อันนี้ผมทำเป็นอ ทิคุมาถ้าใครจะทำเป็นสอทิคุก็เป็นปัญจวรรณังไป ต่อมากำลัง10ทั้งหลายเห็นไหมไม่มีอัญญบทอยู่ด้านหลังมันก็เป็นทิคุสมาสก็ทัสสะพลานิก็เป็นทัสสะพลานิ อันนี้ผมเป็นอทิคุเหมือนเดิมถ้าใครเป็นสอทิคุก็เป็นทัสสะพลังได้ หรือเท้าสอง ทั้งหลาย ก็ทเวปาทาทวิปาทา ก็เป็นทิคุแต่ถ้าเกิดมี อัญญบทอยู่ด้านหลัง ฉะนั้นพวก สังขยา นามนาม สังขยานำหน้านามนามแล้วนั่นมีอัญญบทวงเล็บอยู่ด้านหลัง นั่นคือเป็นชอตุนนึกถึงชอตุนได้เลยเช่น นี่ปีติมีวรรณะห้าไหมมีอัญญบทอยู่ด้านหลังแล้วก็แปลว่าคำนี้มันเป็นวิเศษณะของ ตัวอัญญบทก็ทำเป็นชอตุนได้เลยก็ตามวิเคราะห์สองตัวแรกเหมือนที่คุสมาสก็เพิ่มยะตะไปในรูปวิเคราะห์ก็รู้ว่าอัญญบทเป็นลิงอะไร ยะตะก็ผันลิงเป็นตามอัญญบทก็อันนี้ก็ปัญจวรรณาปิติปิติมีวรรณะห้าก็วรรณะทั้งหลายของปิติใดห้า ปิตินั้นชื่อว่ามี วรรณะห้า เหมือนกันทัสสะพโลพุทโธพระเจ้าผู้มีกำลัง10เวลาตั้งวิเคราะห์ก็ทัสสะพลานิ ดูอัญญบทยสโสทัสสะพโล กำลังทั้งหลายของพระเจ้าใด10พระเจ้านั้นชื่อว่ามีกำลัง10หรือเหมือนตัวนี้ก็ได้มีอัญญบทเข้ามาสัตว์ทั้งหลายก็มีเท้าสองก็ทเวปาทาดูอัญญบทเป็นผู้พจน์ปุงลิงก็เยสังตี ทวิปาทาเท้าทั้งหลายของสัตว์ทั้งหลายเราใดสอง สัตว์ทั้งหลายนั้นชื่อว่าผู้มีเท้าสองฉะนั้นถ้าไม่มีอัญญบทดูข้างบนเป็นที่คุสมา ถ้ามีอัญญบทเป็นชอตุน คือไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ส่วนปุรณะสังขยานำหน้านำนามเหมือนเมื่อกี้นี้ก็เป็นได้สองสมาสเช่นกัน ถ้าปุรณะสังขยานำหน้านำนามไม่มีอัญญบทก็เป็น วิบุปกรรมคือคำว่าที่ที่มันเป็นวิสุนะฉะนั้นเป็นแค่วิบุปกรรมเท่านั้นเช่นปัทโมภาโคเงี้ยเป็นปัทมภาโคอนุภาคที่หนึ่ง สัตตมวาโรก็คือสัตตมวาโรอันว่าวาระที่เจ็ด เดี๋ยวก็ ถ้าปุรณะสังขยานำหน้านำนามหรือตามหลัง นาม มีอัญญบท อันนั้นถึงจะเป็น ฉอตุนเห็นตัวนี้ นี่ ชน มีตนเป็นที่ห้า ถามว่าตนของชนใดเป็นที่ห้า ชนนั้นชื่อว่าผู้มีตนเป็นที่ห้า หรือบุคคลที่แปดคือเรามี อริยปุคโลเป็นอัญญบทเวลาแปลก็อันว่าพระอริยบุคคลผู้มี อะไรมีบุคคลเป็นที่แปด แล้วก็เพิ่มยะตะมาในรูปวิเคราะห์ก็จะเป็นชอตุนฉะนั้นมันเกี่ยวข้องมันดูที่อัญญบทเป็นสำคัญพวกสังขยาต่างๆเนี่ยถ้ามีวงเล็บอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นโภคสมาสทันที ฉะนั้นนึกถึงชอตุนเป็นสำคัญก็ตั้งวิเคราะห์สองตัวแรกก็ตั้งวิเคราะห์เหมือนกรรม ทยสมาสทั่วไปแล้วก็เพิ่มยะตะมาตรงกลางเท่านั้นเอง โอเคนะครับ และอีกนิดนึง ปกติสังขยาตั้งแต่100ขึ้นไปเป็นได้สองสมาส เข้าใจเรื่องปกติสังขยาตั้งแต่100ขึ้นไปไหมหมายถึงตัวไหน เช่นพวกสตัง ร้อยสสังพันแล้วก็สตะสสังแสน
เอาไม่มีหมื่นอ่ะ
หมื่นมีสิผมพูดไม่ถึงเอาทัศะสหัสสังหมื่น จะเอา30,000 20,000 90,000ได้ไหม
เอาครับ
ไม่เอาผมนึกไม่ถึงนึกไม่ออกแล้ว ฉะนั้นสังขยาตั้งแต่100ขึ้นไปนำหน้า แล้วนำนามอยู่หลัง เป็น ชอตุนเช่นอย่างนี้ คือ100ขึ้นไปแต่มีนามนามอยู่ด้านหลังก็แปลว่านามนามนั้นเป็นอัญญบทเช่นภิกษุหลายมี105เวลาตั้งวิเคราะห์ก็นึกถึง2ตัวแรกเป็นปัญจสตานิแล้วก็เพิ่มเยสังเตเข้ามาอันนี้ดูที่อัญญบท100ทั้งหลายของภิกษุทั้งหลายเราใด5ภิกษุนั้นที่ว่ามี105แต่บางครั้งมันมีคำว่าประมาณอยู่ในรูปวิเคราะห์เราก็อาจจะใส่ประมาณนางมาแทนแล้วก็เอาสังขยาเอาวางไว้ด้านหน้าแทนก็ได้เช่น สัสสังประมาณนางเยสังเตแล้วก็เวลาเสร็จแล้วเราก็ลบประมาณนั้นทิ้งไป ก็ได้แค่สัสสาปุริสา คือบางครั้งเนี่ย คำว่าประมาณมันมาจากไหนคือเวลาเสร็จแล้วเขาลบทิ้งไปเขาไม่เอามาแต่เวลาแปลก็เหมือนมีมันอยู่ด้วย ฉะนั้นบางครั้งเราเจอว่าปัญจสตาภิกขุก็แปลว่าภิกษุมี105บางครั้งก็แปลเท่านี้บางครั้งปัญจสตาภิกขุก็แปลว่าภิกษุมี105เป็นประมาณเพราะว่าในรูปวิเคราะห์อาจจะวิเคราะห์ว่าปัญจสตานิ มัตตานิคือเอาปัญจสตานิรวมเป็นคำเดียวกันแล้วก็เอามัตตานิมามัตตานิเยสังตีปัญจสตาภิกขุ105ทั้งหลายเป็นประมาณของภิกษุทั้งหลายเราใดภิกษุทั้งหลายนั้นชื่อว่ามี105เป็นประมาณเสร็จแล้วเขาลบประมาณนั้นทิ้งไป ก็เลยเหลือแค่ศัพท์ที่ท่านที่เหลือแล้วไปแจกให้ตรงกับลิงของตัวอัญญบทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเรานึกถึงสมาธิมีมัตตะได้ เราจะทำตามแบบนั้นก็ได้คือเอาประมาณนั้นลบทิ้งในช่วงวิบกรรมก็ได้ ส่วนนามนามอยู่หน้า แล้วก็สังขยาตั้งแต่100ขึ้นไปตามหลัง อันนี้ก็จะเป็น จอตับเท่านั้นเช่นภิกขุสตังก็แปลว่าร้อยแห่งภิกษุเวลาตั้งวิเขาก็ภิกขุนางสตังภิกขุสตัง หรืออันว่าพันแห่งชนก็ชนะนางสสังชนะสสัง แล้วก็อันว่ากฎแห่งมนุษย์ก็มนุษย์สานังโกติมนุษย์โกติ ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องสังขยา พูดเกี่ยวข้องกับสังขยา มันก็จะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย ใช่ตอบมาเลยว่าใช่ งั้นเราก็มาสรุปสมาสแล้วกันถ้าเจอสังขยาเมื่อไหร่ก็ทิ้งไป แต่ถ้าใครตัดได้ก็ใส่มา มาดูสรุปกันทุกสมาส กรรมะไทยสมาสต้องสังเกตคำแปล คืออะไร ผู้ทั้งทั้งเพียงดังว่าคือ ผู้ตัวแรกคือ วิเศษณบทกรรมะสมาสผู้ตัวที่สองวิเศษนุตตรบทกรรมะไทยสมาสทั้งทั้งวิเศษณูพยบทกรรมะธนมาส ปมบท ปมบทกรรมะไทยสมาสว่าสัมภวนะบทกรรมะไทยสมาสคือ อวธนะบทกรรมะไทยสมาสที่ผู้สมาสดูที่ปกติสังขยา1 ถึง 98นำหน้านำนามไม่มีอัญญบท ตับปุริสมาสมีบทหน้า หรือมากก็จะเป็นตัวนามนาม ประกอบเริ่มตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีมีคำแปลก็คือตั้งแต่ ซึ่งไปจนถึงใน แล้วก็ธรรมันธรรมสมาสมีคำแปลว่าและ ส่วนอัปยีธรรมสมาสมีอุปสรรคนิบาตเป็นบทหน้า เวลาแปลตัวที่อุปสรรคและนิบาตที่อยู่ด้านหน้าที่นามที่อยู่ด้านหลัง ก็สามารถออกสำเนียงพัฒนามที่อยู่ด้านหลังได้ อ่านว่าภายใต้ แห่งปราสาทในระหว่างแห่งหนทางแบบนี้ ส่วนตุริยาที่กรณะมีคำแปลว่ามีต้องเชื่อมคำว่าซึ่งด้วยแก่จากของในเชื่อมด้วยวิภัตติไหน ได้เนื้อความสนิทก็เป็นวิภัตติตุริยาธิกรณะทุกสมาธิวิภัตตินั้น คือต้องใส่บทมาเชื่อมดูด้วยนะครับส่วนฉัตถีอุมาผู้พิสมาสมีคำแปลว่ามีเพียงดังแห่งเช่นผู้มีสีเพียงดังสีแห่งประมาณนี้ แล้วก็พินนาที่กรณะทุกสมาสมีคำแปลว่ามีใน หรือมีสิ้นหรือมีตลอดหรือมีที่ แล้วก็สหวบทพิสมาสมีคำแปลว่าเป็นไปกับด้วยเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ณวบทพิสมาสมีคำแปลว่าเป็นหาไม่ได้ เป็นหาไม่ได้หรือไม่ใช่ไม่เป็น แต่ถ้าเกิดเป็นณวบทพิสมาสจะมีคำแปลว่ามีหาไม่ได้หรือไม่มี แล้วก็ ต่อมาจะเป็นลักษณะของสมาท้องใกล้จบแล้วลักษณะของสมาท้องจะมีอยู่กี่ลักษณะ ก็มีอยู่สี่ลักษณะ ลักษณะแรกสมาสใหญ่อยู่ท้ายสุดสมาสลูกๆอยู่ด้านหน้าเราก็จะแปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้าแต่เวลาวิเคราะห์เฉพาะจากข้างหน้ามาหาข้างหลังเช่นต้นไม้ถึงพร้อมแล้วด้วยผลใหญ่เราก็ต้องวิเคราะห์ข้างหน้าคือผลใหญ่ก่อน พอผลใหญ่เสร็จแล้วก็ ถึงพร้อมด้วยผลใหญ่แล้วก็ค่อยวิเคราะห์วิเศษณะ ข้างหลังสุด เวลาบอกก็สมาสไหนวิเคราะห์ทีหลังสุดก็เป็นสมาสใหญ่สมาสลูกก็ตั้งแต่เอาข้างหน้า มาจนถึงข้างหลัง ก็อย่างนี้ แล้วก็ ลักษณะที่สองก็คือสมาสใหญ่ อยู่หน้าสมาสลูกๆอยู่ท้าย ก็มันจะเกี่ยวข้องกับพวกผู้มีสมาสนั่นแหละคือสมาสต้นมันจะเป็นผู้มีสมาสมันจะอยู่หน้า ใช่ไหมเช่นภิกษุผู้มีบาตรและจีวรถึงเต็มรอบแล้ว มันเป็นผู้มีสมาสเราต้องตัด ตัวหน้าทิ้งไปก่อนเราค่อยต้องวิเคราะห์ที่เหลือเป็นตามลำดับเช่นบาตรและจีวรต้องวิเคราะห์ก่อน เสร็จแล้วเราจึงค่อยตั้งวิเคราะห์สมาสหลักที่อยู่ด้านหน้าซึ่งเป็นผู้มีสมาสเห็นไหมบาตรด้วยจีวรด้วยเชื่อบาตรและจีวรทั้งหลายแล้วบาตรและจีวรของภิกษุใดถึงพร้อมแล้วภิกษุนั้นชื่อว่าผู้มีบาตรและจีวรถึงพร้อมแล้ว ก็หมายความว่าเราต้องวิเคราะห์ ข้างหลังให้เสร็จก่อน แล้วค่อยต้องวิเคราะห์ศัพท์ที่อยู่ด้านหน้านี่คือลักษณะที่สอง แล้วก็ลักษณะที่สามที่เราผ่านไปกันเมื่อกี้นี้ คือสมาธิที่เกี่ยวข้องกับพวก อะไร วิเศษโนพยบทกรรม พัสมาแล้วก็พวกทวันทวัสมาคือเราต้องตั้งวิเคราะห์ไอ้พวกนั้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาบวกรวมกัน คือ โดยมากจะเป็นพวกอะไรพวกวิเศษโนพยบทแต่โดยมากจะต้องวิเคราะห์ทั้งข้างหน้าและข้างหลังให้เสร็จก่อนแล้วก็บวกเป็น ตรงกลางเช่น ศัพท์นี้ทรัพย์ ทั้งเป็นไปกับด้วยวิญญาณทั้งไม่มีวิญญาณก็ตามวิเคราะห์เหมือนกับที่สารโยนารโยมอนารโยเมื่อกี้นี้คือ ตามวิเคราะห์สหบทก่อน ทรัพย์ใดย่อมเป็นไปกับด้วย อะไรวิญญาณเหตุนั้นทรัพย์นั้นชื่อว่าสวิญญาณกะเราก็ต้องวิเคราะห์ อวิญญาณกะอีกทีหนึ่ง ก็ต้องวิเคราะห์ว่า อะไร นัตถิตัสสะวิญญาณกันติอวิญญาณกัง วิญญาณของทรัพย์ใดไม่มีเหตุนั้นทรัพย์นั้นชื่อว่า ไม่มีวิญญาณเสร็จแล้วก็เอามารวมกันเป็นวิโนพยะ ก็จะรูปแบบนี้ฉะนั้นอย่างนี้เราเรียกว่าสมาธิ ใหญ่อยู่กลางลูกอยู่ซ้ายและขวา แต่โดยมากแล้วสมาสท้องสนามหลวงมันจะเป็นลักษณะที่หนึ่ง แต่ก็สมาสสุดท้ายก็คือสมาสที่มีตัทธิตและนามกิจผสมอยู่ อันนี้เราไม่ค่อยได้เรียนกันแต่ก็จะบอกว่ามันมีสมัยก่อนมันมีแต่สมัยนี้โดยมากไม่เอาแบบนี้แล้ว เราก็จะตั้งวิเคราะห์ไปเรื่อยๆอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเช่นเศรษฐีผู้มีก้อนข้าวผู้คนไม่มีที่พึ่ง ก็ ชนผู้ไม่มีที่พึ่งก็นัตถิ เตสังนาโถติอนาถาชนาที่พึ่งของชนทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีเหตุนั้นชนทั้งหลายนั้นชื่อว่าไม่มีที่พึ่ง เสร็จแล้วเราก็ เป็นจอตับ ก้อนข้าวเพื่อชนทั้งหลายผู้ไม่มีที่พึ่งชื่อว่าอนาถบินโด เสร็จแล้วก็ให้ตั้งวิเคราะห์ของตัทธิต ถ้าเราเรียนตัทธิตเราจะเข้าใจรูปวิเคราะห์อันนี้ก็คืออนาถบินโดอาสาทิติอนาถบิดิโกเศรษฐี ก้อนข้าว เพื่อคนไม่มีที่พึ่ง ของเศรษฐีนั้นมีอยู่เหตุนั้นเศรษฐีนั้นชื่อว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนไม่มีที่พึ่ง แล้วก็ทีหลังก็เอาสองตัวนี้มารวมกรรมก็เป็นนิบุปกรรม เป็นสมาสอะไรก็จะบอกว่าเป็นวิสนะบุบทกรรมะไทยสมาสมีนะบุบทพุทธสมาสจตุถีตับพุทธสมาสและอีกปัจจัยของตทัศสทิตเป็นท้องแต่สมัยนี้ไม่ค่อยออกแบบนี้แล้วนะ เพื่อเรียนให้รู้แล้วก็มีนามกิจเป็นท้องก็อย่างหนึ่งเช่นกรรมของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งบุรุษเราก็ต้องตั้งวิเคราะห์ของนามกิจก่อนเช่นปุริสังหนาติติปุริสคาตโกบุคโล ในโลกนปัจจัยเรายังไม่เรียนนามกิจเรายังจะไม่ทราบจะบอก ไปคร่าวๆก่อน เสร็จแล้วค่อยตั้งวิเคราะห์ของ ฉัตถีตับอีกทีหนึ่งปุริสคาตกสะกัมมังก็เป็น อันนี้ไม่ได้เขียนอีกก็เป็นปุริสคาตกกัมมังกรรมของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งบุรุษก็เป็นชอตับ สรุปแล้วก็เป็นฉัตถีตับปุริสมาสมีนวุปัจจัยกัตตุรูปกัตตุสนะเป็นทอง ไม่น่าจะได้ สมัยนี้ สรุปสมาสใหญ่อยู่ท้ายสุดลูกๆอยู่หน้า
ตายที่จะต้องร่วมเนี่ย อันนี้สรุปอีกรอบ
ไหนครับวันนี้ไม่ต้องทำปัญหาก็ได้ครับไม่ทันครับ
ใช่ อันนี้ก็ สมาสใหญ่อยู่หน้าลูกๆอยู่ท้าย แล้วก็ใหญ่อยู่ตรงกลางลูกอยู่ซ้ายขวาแล้วก็สมาสที่มีตัทธิและนามกิจผสมอยู่ทำปัญหากัน
ไม่ทันอาจารย์ไม่ทันครับอาจารย์ไม่ทัน
ทันสิแป๊บเดียวเอง
ไม่อาจารย์แป๊บเดียวผมว่าไม่แป๊บเดียวไง
อาจารย์วันนี้มียก
โอ้อาจารย์ ผมไม่อยากไปวิดพื้น ไม่เอาไปลุกนั่งหน่อย
ออกกฎหมายแล้วเนี่ย เขาออกกฎหมายแล้วเนี่ย
อาจารย์ไม่ทันตื่นเลยนิ้วผมยิ่งแหกอยู่
ได้แล้วนะ
นี่
โอ้ย
คะแนนนะอาจารย์คะแนนเต็ม
ข้อเดียว
ไปนอนเร็ว ก็จะมีเรื่องว่าแก นอนเร็วครับ
เนี่ยโลกระเป๋า
คนส่วนใหญ่เราที่อยู่ ใครยิ้มจะคนชื่อ นี่
คือ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นจะดูว่าใครมีศักยภาพเท่าไหน